สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ วันนี้ก็จะเป็น รีวิวสุดท้ายของ Eidolon Expansion Pack ศูนย์หนึ่ง นะฮะหรือ Expansion Set ศูนย์หนึ่ง นั่นเองก็จะเป็นสีม่วงนั่นเองนะฮะ กล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณ Eidolon ที ซี จี นะครับ สามัญ ที ซี จี ที่ส่งชุดนี้คุณพ่อรีวิวก่อนนะฮะ สามารถติดตาม Eidolon ได้ที่เพจ Facebook Instagram กลุ่มคอมมูนะฮะ แล้วก็ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปได้นะครับ เหมือนเดิมแล้วเอาสีม่วงมาปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสีม่วงจะพิเศษกว่าสีอื่นๆนะครับ ตรงที่มีการ์ดที่สีอื่นๆไม่มีนั่นเองนะฮะ ก็คือการ์ด trap นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นสายใหม่ของสีม่วงด้วยเนาะ มาดูหลังกล่องกันนะฮะ จอน่า โจ โจฮาน โจฮาน ใช่ไหมเออ นักดนตรีเปิดหมวกที่โด่งดังเป็นอันดับต้นๆของโลก ไม่มีใครอาจคาดเดาได้เลยว่าเขาเคยเป็นอดีตนักเรียนดีเด่นของสถาบันฮาเกีย เมื่อลิลิกโบราณตื่นขึ้น เขาและใครที่สืบพบว่านางกำลังใช้ร่างกายของเพื่อนสนิทของทั้งสองคน ทั้งคู่จึงต้องเผชิญหน้ากับเธอ โอ้ มีความเนื้อเรื่องคราวนี้ก็เริ่มซับซ้อนแล้วนะ หลังจากที่ลิลิกโบราณได้ตื่นขึ้นนะ ก็ นิยาย หรือเนื้อเรื่องของ Eidolon หรือ lore ของเนื้อเรื่องสามารถไปดูได้ในเพจ Facebook ของ Eidolon ที ซี จี นะฮะ เขามีอัปโหลดให้อ่านฟรีๆเนาะ ชุดนี้จะเป็นชุดเสริมนะครับ อย่างที่บอกมันเป็น expansion นะครับ เป็นชุดเสริม เพราะฉะนั้น หนึ่งกล่องจะยังเล่นไม่ได้ ต้องไปซื้อ อย่างน้อยๆคือไปซื้อ expansion pack สีอื่นอีกหนึ่งกล่องมา เพื่อที่จะทำให้เรามีการ์ดครบ ห้าสิบ ใบใน main deck นั่นเอง ซึ่งเกมนี้จะใช้ ห้าสิบ ใบใน main deck ฮีโร่สองใบ แล้วก็อัติมาสองใบนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะให้ฮีโร่หนึ่งใบนะฮะ อัติมาหนึ่งใบ การ์ดเสริม สามสิบสอง ใบ แล้วก็สุ่มหลังกล่องหนึ่งใบ เท่ากับว่า ยังไงก็ไม่ครบเนาะ ก็ต้องไปซื้ออีกหนึ่งกล่องนะ หรือถ้าซื้ออีกหนึ่งกล่องปุ๊บ ถ้าเป็นซื้อกล่องที่เป็น expansion pack เหมือนกันเนี่ย คุณก็จะได้ผสมสี ซึ่งการ์ดเนี้ยผสมสีได้สองสีในหนึ่ง deck แต่ถ้าคุณอยากได้สีม่วงล้วนๆ คุณก็ไปซื้อ starter ก็ได้นะครับ starter จะเป็นสีม่วงหนึ่ง deck เลย ห้าสิบ ใบนะครับ ซึ่ง การ์ดชุดเนี้ยของ Eidolon ภาษาไทยทั้งหมดจะเป็นการ์ด ที่เป็น complete แล้ว หมายความว่าทั้งหนึ่งกล่องเนี่ยจะได้อย่างละสี่ก๊อปปี้เลย ยกเว้นฮีโร่กับอัติมาแล้วก็สุ่มหลังกล่องนะที่จะมีอย่างละใบนะครับ ที่เหลือการ์ดในนี้จะได้อย่างละสี่หมดค่อนข้างจะคุ้ม เพราะว่าซื้อกล่องเดียวก็ครบเลยนั่นเองไม่ต้องไปซื้อหลายๆกล่องเนาะ โอเค แล้วมีสุ่มหลังกล่องอยู่ข้างหลังไง ก็สุ่มหลังกล่องไง <laughs> ก็เก็บไว้ก่อนนะ แอบไว้นะฮะ มาดู ฮีโร่ใบใหม่นะฮะ โจแฮนเนาะฮะเนาะฮะโจแฮนนะฮะ ไล่หนึ่งย้ายการ์ดไม่เกินสามใบ จากใต้ trig ของเราหนึ่งใบไปไว้ใต้ trig ใบอื่นของเรานะฮะ ก็ย้าย trig นั่นเองก็อย่างที่บอกนะมันเป็น trap นะฮะ มันเป็น มันเป็นการ์ดที่ เวลามันจะเป็น unit ในสนาม แต่ถ้าคู่แข่งตีตายไปปุ๊บ มันจะเกิด trigger ขึ้นมานะครับ ก็จะมี skill เกิดขึ้นเมื่อมันถูกทำลายนั่นเองเนาะ ก็อันนี้จะเพิ่มเล่นใหม่คือการย้ายย้ายไส้หรือย้ายการ์ดที่คว่ำอยู่ใน อ่าการ์ดที่มันอยู่ใน trig ใบอื่นไปอีกใบหนึ่งทำให้เกิด skill เพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะว่า จากที่ดูหลาย ๆ กล่องมาแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นสายใหม่ก็วิธีวิธีเล่นจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ อันติมานะฮะ The Requiem ร่ายหนึ่งวิธีได้รับนะฮะ เรามีเลือดไม่เกินสิบนะครับ Enlist นะปลดปล่อย จนถึง Start Phase ถัดไปของเรา สามารถจ่าย cost และเล่นการ์ดที่มีคำว่า Rhythm อยู่ในชื่อการ์ดจาก drop ได้ ถ้าการ์ดที่ถูกเล่นจากความสามารถนี้ลง drop remove มัน remove อ๋อ ยังไงก็เก่ง ที่อึ้งที่เงียบไปเนี่ยคืออึ้งความเก่งนะ เก่งมากเลย จนถึง turn ต่อไปของเราหมายความจนถึง start phase ใหม่ของเราหมายความว่าไงหมายความว่าใน turn คู่แข่งเราสามารถเล่นการ์ดที่ติด rhythm จากในหลุมมาป้องกันได้มาป่วนเขาได้มาลงสนามได้อะไรก็ตามถ้ามันทำยังไงอะไรได้ก็ ทำอย่างนั้นนั่นเอง เก่งมากเลยนะ แต่ว่าการ bug ก็คือเมื่อใช้จาก skill นี้จบ turn มันเอ้ยใช้เสร็จแล้วมันจะถูกรีมูฟทำให้มันใช้ซ้ำใช้ใหม่ไม่ได้นั่นเองนะฮะ ไม่งั้นมันโกง คือโกงแบบโคตรโกงอะ่ะ อืม ใบแรกเนาะเป็น trig นะฮะ แล้วก็เป็น defense เนาะเป็น อ่า เป็นไล่สอง ตีศูนย์กัดห้านะฮะ condition นะเงื่อนไขนะครับ เมื่อเริ่มต้น end phase ของผู้เล่นใดก็ตาม มีการ์ดอยู่ใต้การ์ดใบนี้สองใบขึ้นไป จะ trigger ความสามารถนะฮะ จั่วการ์ดและฟื้นฟู เอช พี ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใต้การ์ดนี้ จากนั้นจั่วหนึ่งเพิ่ม ฮะ เท่ากับว่าได้จั่วสามเหรอ เมื่อเริ่มต้น end phase ของผู้เล่นใดก็ตาม ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้การ์ดนี้สองใบ จั่ว มันบอกว่า trigger มันก็จะเกิด trigger ต่อมา จั่วสองและฟื้นฟู เอช พี ก็คือจั่วสองเพิ่มเลือดสอง แล้วก็ ตามจำนวนการ์ดที่อยู่ใต้การ์ดใบนี้ จากนั้นจั่วเพิ่มอีกหนึ่งก็จะเท่ากับจั่วสาม เท่ากับว่ามีเลือดอ่า trig เนี่ย มันจะไม่เหมือน action อื่นตรงที่มันจะอยู่ในสนามนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องถูกตีตายแน่นอนด้วยความรวดเร็วนะไอใบเนี่ย เก่งมาก จั่วสาม what เก่งเกิน เก่งแบบโคตรเก่งนะ อ่า นี่ก็เป็นการ์ด trig อีกใบหนึ่งนะครับ ค่าร่ายสามศูนย์แปดนะฮะ condition คือเงื่อนไขนะครับ เมื่อเริ่มต้น end phase ของผู้เล่นใดก็ตาม มีการ์ดอยู่ใต้การ์ดใบนี้สามใบขึ้นไป ความสามารถเกิดนะครับ trigger โจมตีด้วยหกบวก x attack ทะลุ โดย x จะรวมผล cost ของการ์ดทุกใบใต้การ์ดใบนี้ โคตรเก่ง โคตรเก่ง บอกเลยว่าโคตรเก่งนะฮะ ถ้ามันมีการ์ดใต้ตูดมันสามใบ เมื่อจบ turn ผู้เล่นไหนก็ตาม มันจะยิงหก บวกสมมติ อ่าหกบวก cost สมมติอ่ะง่ายๆเลยคือหกบวกหนึ่งสามครั้งเก้า แล้วมันเป็นเพจ ทะลุนะฮะ ก็คือตีสมมติอ่ะตีเนี่ยมีแปดตีเก้าทะลุแปดระเบิด แล้วไปต่อข้างหลังข้างหลังถ้าข้างหลังไม่มีก็เข้าเลือดหนึ่งถ้าข้างหลังมีอีกสามก็จะกลายเป็นสอง หรือมีหนึ่งก็บึ้ม และอย่างที่บอกนะครับว่าโคตรเก่งนะคืออ่านแล้วว้าวแต่ว่าการยัดใต้อาจจะยากหน่อย เพราะว่าสาม น่าจะไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้นเนาะอาจจะต้อง รีบๆฆ่ามันทิ้งภายในความรวดเร็วเนาะไม่งั้น เราจะเดือดร้อนนะฮะ อ่ะอันนี้ติด rhythm และ Believe Believe Rhythm นะครับไล่สามศูนย์แปดเนาะเป็น Action Defense นะฮะ ไม่มีพลังโจมตีนะไม่แต่ Defense แล้วก็เป็น Strategy ด้วย หลังจากเล่นการ์ดใบนี้สามารถนำ มันไว้ใต้ trig ของเราแทนการฟื้นการลง drop <gasps> เมื่อการสำเร็จฟื้นฟูหนึ่งอีเตอร์นะครับ โอ้โห ของจริง คือที่อ่านมาเนี่ย สีม่วงคือเก่งมากเลยนะ เก่งมาก ซีดซีดอุยซีดปากนะ เก่งมากจริงๆ Linking Rhythm นะฮะ เป็น Action Defense Strategy ไล่สองนะครับ ตีห้ากัดห้าหลังเล่นการ์ดใบนี้สามารถไว้ใต้ trig ของเรานะครับ แทนการลง drop เมื่อตีหรือการ์ดสำเร็จนะครับ หรือว่าเมื่อเล่นก็ตาม ฟื้นฟูเลือดสองโคตรเก่ง ถึงแม้ว่าค่าไล่จะเยอะมากทุกใบก็ตามนะ แต่ว่า ให้ดีก็คือไปใส่รวมกับ deck ที่มันสามารถคืนคอร์สได้ง่ายๆ มันก็จะยิ่งเล่นได้ดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็ติด rhythm นะฮะ ไล่หนึ่งเป็น Attack Defense เฉยๆ ไม่ใช่ Strategy เนาะไล่สามตีอ่าไล่สามกันสาม หลังจากเล่นการ์ดนี้สามารถนำมันไว้ใต้ trig ของเราแทนการลง drop เหมือนกัน อันนี้ก็สบายเลย ใส่สี่แน่นอน อันนี้ก็จะเป็น rhythm อีกใบหนึ่งเนาะที่ติด rhythm เนาะ ไล่หนึ่งนะฮะ เป็น Attack อย่างเดียวไม่มี Defense เพราะไม่มีตูดนั่นเอง มีพลังป้องกันศูนย์ ตีสามกัดศูนย์นะฮะ หลังจากเล่นการ์ดใบนี้เหมือนเดิมเอาไว้ใต้ trig ของเราแทนการลง drop เมื่อมันโจมตีเข้าเลือดฮีโร่ได้นะฮะ เราจะได้ฟื้นฟูเลือดสองอันนี้ก็ต้องใส่สี่เนาะเพราะว่า เพื่อที่จะทำให้ อ่า trig ของเรามี มีการ์ดเข้าไปข้างใต้เยอะ ก็ต้องใส่ให้มันเยอะนั่นแหละ อันนี้เป็นซับของเก่าเนาะ ไล่หนึ่งเป็น unit นะฮะ เป็น area เนาะเพราะฉะนั้นมันติด stitch นะครับ ตีไม่ได้ ศูนย์หนึ่งไม่ถูกทำลายนะครับ ใช้งาน trigger ของ trig ของเราหนึ่งใบบนสนาม โอ้ เอามาล่อเท้าชัดๆนะฮะ ก็ลงข้างหน้า ให้มันให้เขาตีเลย ตีปุ๊บบังคับใช้ trigger เลยนะครับ ก็เอาจริงๆก็ไปแตกใส่ไอ้พวกนี้ก็ได้นะ ง่ายๆอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าไอ้นี่ระเบิดปุ๊บบังคับใช้ความสามารถนี้เลยได้จั่วได้ฟื้นฟูเลือดเลย เออ อันนี้ใบนี้ดี แตกได้หลาย deck แล้วก็ใบซับของเก่าอีกใบนะครับ อีกสายหนึ่งเมื่อกี้มันอีกสายหนึ่งแต่ว่าอีกสายหนึ่งของมันมันสามารถไปแยกใส่สายอื่นได้ไง Fable Flip ไล่หนึ่งเป็น Attack Defense เนาะตีสองกัดสองเมื่อโจมตีหรือป้องกันนะครับ สามารถทำลาย trig ของเราหนึ่งใบในสนาม การ์ดใบนี้ Attack Defense จะบวกหนึ่งตาม cost ของ trig ที่ถูกทำลายเนาะก็อันนี้จะเป็นซับของเก่าล้วนๆเลย จะเล่นกับของใหม่ไม่ได้เนาะเพราะว่า trig ของเก่าอ่ะ มันจะถูกทำลายถึงเกิด แต่ว่า trig ใหม่ของไอริสของนักดนตรีเนี่ย ของโจแฮนเนี่ย มันจะเป็น trig ที่ที่อ่า condition มันมันจะเป็นเมื่อจบ turn แทน เนี่ยไม่แต่ไม่แต่จบ turn หมดเลย อันนี้จะเป็นซับของเก่าที่เมื่อ trig ถูกทำลายนะ มันจะระเบิดนั่นเอง มันจะเกิด skill ต่อ อันนี้เล่นกับจอห์นโจแฮนไม่ค่อยสุไม่ค่อยคุ้ม เล่นกับของเก่าคุ้มกว่าเนาะโอเคมาดูสุ่มหลังกล่องกันนะฮะอึ๊บอึ๊บได้ใครได้โอ้เขียวเขียวช่วยอ่ะสามสามกล่องนี้ได้ของได้ของได้ของใหม่หมดเลยเนาะเป็นปู่นะ ปู่ใบใหม่นะฮะ ไม่ใช่ปู่ใบใหม่สิ ปู่ art ใหม่นะ art เอส ดี นะฮะ ก็จะ skill เดียวกันกับปู่ที่รีวิวไปเมื่อวัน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 อะไรนะ วันอังคารเนาะเออ ใช่อังคาร ก็อย่างที่บอกนะฮะ การ์ดชุดนี้ออกให้สะสมแล้วนะครับ หรือซื้อไปเล่นก็ยังได้นะ เพราะว่า Eidolon มีการแข่งอยู่เรื่อยๆเนาะคุณพ่อก็เห็นเขาแข่งอยู่บ้าง จะใน Discord หรือจะเป็นแข่งออฟไลน์ก็ติดตามที่เพจที่คอมมูนะฮะเขาก็จะมีประกาศว่า เอ้ย ตอนนี้จะมีแข่งนะ เดี๋ยวจะมีแข่งที่นี่ที่นั่นนะ แล้วก็จะมีแข่งที่ Discord บ้างอะไรบ้างเนาะของก็คุ้มนะได้ playmat นะ แข่งล่าสุดที่มาบุญครองได้ อุ๊ย แก่เลยมาบุญครองที่ เอ็ม บี เค นะฮะ ได้ playmat เลยนะ แล้วก็มีดอกกุ้งดอกกิฟอะไรพวกนี้อีกเนาะ คุ้มสนุกมากๆนะ คุณพ่อก็เล่นอยู่นะฮะ ก็สนใจติดต่อร้านการ์ดใกล้บ้านนะครับ หรือถ้าติดต่อไม่ได้ไม่มีนะฮะ ก็นี่ ทางเพจ Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ อ่ากลุ่ม commu นะครับ จริงๆมี Discord ด้วยนะ ก็ในนี้เขาไม่ได้แปะไว้เนาะเพราะว่าใน Discord เขาก็มีเล่นการ์ดกันใน Discord นะคุณพ่อก็แอบไปบางทีก็แอบไปนั่งดูเขาเล่นกันถ้าแบบมีคนมาเล่นก็ไปนั่งดูเนาะเพราะว่า เขาเล่นกันตอนนี้ผมไม่ว่าง <laughs> โอเค Eidolon มาราธอนของเราก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อได้จัด deck อะไรใหม่อะไรเพิ่มขึ้นมาและได้ลองบ้างอะไรบ้างแล้ว คุณพ่อจะ แน่นอนว่าอยากอยากทำ deck profile ของ Eidolon มากนะก็ หลังจากทำเสร็จแล้วก็คงจะได้เห็น deck profile ของการ์ดนี้นะฮะ ตามมาเร็วๆนี้เนาะ ก็สนใจก็ติดต่อทางนี้ได้นะครับ หรือว่าเพิ่งมาดูไปย้อนดูของเก่าคุณพ่อทำไว้ครบแล้ว Starter ห้า expansion ห้า นะครับ ไปย้อนดูเผื่อต้องมีบาง deck สัก deck หนึ่งสักสีหนึ่งที่ถูกใจคุณแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ฝาก Eidolon TCG ด้วยนะครับ สวัสดีครับ